When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, even in the hard times, you and I can weather any storm.
สวัสดีครับ Moto Moment ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่กม.ที่ 43 ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 32 หรือว่าถนนสายเอเชีย ช่วงอยุธยากำลังจะผ่านเข้าอ่างทองนะครับ ด้านซ้ายมือของผมก็จะเป็นหลวงปู่ทวดตรงกม. 44 นั่นเองนะ ก็ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้กันในเวลา 2:43 นาทีครับ โอ้โห ถ้าตามแผนเดิมที่คิดไว้อะ 2:43 ที่ผมว่าผมน่าจะอยู่แถวแถวอุตรดิตถ์อะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ว่าวันนี้พอดีติดธุระครับ ก็เลยกว่าจะได้ออกก็เลยบ่ายแล้ว ออกมาจากบ้านก็บ่ายโมงครึ่งแล้วครับ นะ ก็ตะกี้บอกว่าเวลานี้จริงๆควรจะอยู่อุตรดิตถ์ใช่ไหม ดังนั้นปลายทางของเราจริงๆวันนี้นะครับ อยู่ที่จังหวัดน่าน แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเราจะถึงน่านวันนี้เลยไหม เพราะว่าดูแล้วเนี่ย มันก็ถึงก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่กับ GPX DC3 ก็เป็นทริปที่2แล้วที่เราอยู่กับเจ้าคันนี้นะครับ เรื่องวิ่งไกลวิ่งทนไม่ต้องห่วงเราพิสูจน์กันไปแล้วในคลิปที่เราวิ่งจากกรุงเทพไปเบตงขึ้นไปแม่สายแล้วก็กลับมากรุงเทพมาที่บางใหญ่ที่บ้านผมนะครับจำไม่ได้แล้วว่ากี่โล 4,000 กว่าโลอ่ะ มันจบไปแล้วครับแต่ว่าก็นี่แหละมันเป็นรถที่เหมาะสำหรับการเดินทางในประเทศไทยเราเลยนะ เพราะว่าในคลาส 300 ซีซีเนี่ยเราสามารถที่จะทำความเร็วได้ประมาณหนึ่งนะครับ ไม่ได้ว่าเราจะวิ่งกัน 106 107 นะ แต่ว่าวิ่ง 110 120 อย่างเงี้ย อัตราสิ้นเปลืองที่เราทำได้มันก็อยู่ในจุดที่เฮ้ยโอเคนะ รับได้นะฮะ แล้วก็อย่างวันนี้จริงๆอ่ะถ้าเรา จะทำเวลา นะครับทำระยะทางกับทำเวลาให้ถึงน่านเลย ตอนนี้บ่ายสองกว่า ถึงแม้คืนนี้ถึงก็ประมาณสัก5 ทุ่มเที่ยงคืนอย่างช้านะ แต่ก็มันจะมีตัวแปรอยู่เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในฤดูฝน นี่นะครับ อากาศอย่างที่เห็นเลยครับ ตั้งแต่เช้านี่แดดเปรี้ยงเลยนะ แต่ว่าพอบ่ายอ่ะเขาก็จะเริ่ม เมฆก็จะเริ่มก่อตัว ก็เลยเป็นหนึ่งในอุปสรรคของการเดินทางในช่วงหน้าฝนนะครับ ก็ดูแล้วกัน ผมก็จะพยายามดันไปเรื่อยๆจะถึง มืดก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าเจอฝน ผมขออนุญาตสงวน <laughs> ไม่เอา เพราะว่าถ้าจำได้นะ คราวที่แล้วจำได้ไหมที่เราวิ่งขึ้น จากเบตงไปแม่สาย ช่วงจะเข้าเชียงราย โอ้โห จู่ๆทางขาดแล้วฝนตกนะครับ มันมองไม่เห็น มันลงไปทั้งอย่างนั้น ก็เลย ไม่เอาละ ไม่เสี่ยงแล้วดีกว่า อยู่แยกนี้เราเลี้ยวขวาครับ จากตรงนี้ไปพิษณุโลกก็ 135 ตอนนี้ 4:35 ก็ ขี่ไปเรื่อยๆครับ ก็น่าจะถึงพิษณุโลกประมาณ 6 โมง พิษณุโลก 6 โมง อุตรดิตถ์ 2 ทุ่ม แค่ 3 ทุ่ม น่านก็ 5 ทุ่ม พอดีเลย ถ้าไม่เจอฝนนะ ตอนนี้เรามาถึงวงเวียนอินโดจีนนะครับ ขวามือไปวังทองขึ้นไปเขาค้อ เมื่อก่อนตรงนี้คือสี่แยกอินโดจีนนะ แล้วก็เขาทำใหม่เป็นวงเวียน นี่ฮะ มีป้ายบอกอยู่ วงเวียนอินโดจีน ซ้ายมือเข้าพิษณุโลกครับ ผมว่าเป็นวงเวียนแล้วก็ดีนะ มันสะดวกขึ้นเยอะเลย ไม่ต้องรอติดไฟแดง แล้วก็วงเวียนตัวนี้ทำได้ ค่อนข้างดี ดีมากเลยแหละ โอเคครับ เราตรงไปทางอำเภอวัดโบสถ์ หรือว่านาโบสถ์ <laughs> อ่ะ ไม่เป็นไร เราตรงไปครับ ไปอุตรดิตถ์กันต่อ ตอนนี้เป็นเวลา 1 ทุ่ม 19 นาทีครับ แล้วก็ป้ายนี้ครับ เราเข้าสู่เขต อุตรดิตถ์แล้ว เราขึ้นเขาพลึงมาแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้ถึง จุดแวะพักกลางทางของเขาพลึงนะครับ ก็จะมีคล้ายๆป้อมปราการจำลองอยู่ตรงนี้ พอเราถึงจุดนี้ปุ๊บ ลงไปก็แสดงว่าเราเข้าเขตของ จังหวัดแพร่แล้วครับ นี่ตะกี้มีป้ายเขตจังหวัดแพร่ครับ แวบ ดังนั้นเราก็เข้าสู่ ภาคเหนือตอนบนแล้วครับ ข้างหน้าก็จะมีป้ายน้ำเงิน ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดแพร่ นี่ครับยินดีต้อนรับสู่จังหวัดแพร่ปตท.เด่นชัยแล้วครับ ลอดซุ้มประตูนี้ไปก็จะเป็น จุดเช็คอินที่หลายๆคนชอบแวะถ่ายรูปกันครับ ซุ้มประตูเมืองแพร่นะครับประตูสุรนา เมืองแพร่น่าอยู่ จากตรงนี้ไปน่านก็ ประมาณ140กว่ากิโลครับ ตอนนี้เวลา สองทุ่ม 58ตีไป 3 ทุ่มก็แล้วกัน เพราะว่าก็ ถ้าไม่ติดอะไรเราก็น่าจะถึงน่านประมาณ 5 ทุ่ม ก็โอเคนะครับ ตรงนี้สามแยกเด่นชัยครับ เลี้ยวซ้ายไปลำปางนะฮะ แต่เราเลี้ยวขวา ไปแพร่กับน่านครับ โอเค ตอนนี้ผมอยู่ที่เลี่ยงเมืองน่านนะครับ ก็ ฝนเริ่มตก เรื่อยๆตั้งแต่สูงเม่น อาจจะต้องหาโรงแรมนอนแล้วครับ จริงๆไม่ได้ง่วงนะ มันไหว แต่ไม่อยากขี่แบบ อย่างเงี้ย ฝน ตก ถนนลื่นกลางคืนนะครับ เดี๋ยวกำลังมองหาที่พักอยู่ นี้มันเป็น โรงพยาบาลอ๋อวิทยาลัยพยาบาล เดี๋ยวหาที่พักก่อนครับ
สรุปว่าคืนนี้เรานอนกันที่จังหวัดแพร่นะครับ เพราะว่าตามเงื่อนไขเลยก็คือฝนมันตกฮะขี่มาถึงแพร่เลยทางเข้าเมืองมาถึงทางเลี่ยงเมืองเนี่ย ก็ตกมาเรื่อยๆเลยจริงๆตกมาตั้งแต่สูงเม่นนะครับ แล้วก็พอ ถึงจุดที่ถ้าไปต่อเนี่ยผมว่ามันน่าจะลำบากแล้วเพราะถ้าเลยจากนี้ไปมันจะหาที่พักยากถ้าเกิดว่าจู่ๆตกหนักขึ้นมาไม่มีที่หลบไม่มีที่เปลี่ยนใส่เสื้อกันฝนมันก็จะยิ่ง ลำบากแล้วก็อย่างที่บอกครับว่าช่วงนี้พยายามจะเลี่ยงการเดินทางในช่วงกลางคืนที่ฝนตกนะครับเพราะว่าบางทีเราไม่เห็นว่าบนถนนมันเป็นหลุมมันเป็นทางขาดหรืออะไรยังไงเนี่ย ก็อันตรายนะคืนนี้ก็เลยนอนกันที่แพร่ครับ
นี่ครับ ตกอย่างนี้ทั้งคืนฮะ ได้ยินเสียงรถวิ่งแล้วก็เป็นเสียงฝนอย่างเงี้ยทั้งคืน ก็ต้องไปกันแบบนี้แหละครับ อันนี้ก็ 11:30 11:32 ขวามือไปนาคูหาร ยังไม่เคยไปเลย ไว้เดี๋ยวหาโอกาสไปครับ ว้าว นี่นะฮะ ฤดูฝนเป็นฤดูท่องเที่ยว <laughs> ได้เปียกแล้วเว้ยวันเนี้ย ก็คงไม่เปียกเท่าไหร่ครับ เพราะว่าก็เอาเสื้อกันฝนมาด้วย อีกเดี๋ยวคงได้หาอะไรกินแล้วเนี่ย ออกมา ได้นิดหนึ่ง เฮ้ย เดี๋ยวเข้าซอย เฮ้ย ตอนนี้เราลงมาที่อำเภอเวียงสาแล้ว ก็จะมีแยกขวามือนะครับ ไปนาหมื่นนาน้อย นี่กำลังมองหาข้าวซอยอยู่นะเนี่ย <laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงห้านาทีนะครับ เราอยู่กันที่ตัวอำเภอเมืองจังหวัดน่านแล้ว ตอนนี้ก็หิวเต็มที่แล้วฮะ มองหาข้าวซอย โอ้ย จะได้กินข้าวซอยไหมเนี่ยวันเนี้ย ชัวร์ๆก็เข้าไปนู่นนะ ข้าวซอยต้นน้ำ กลางเวียงเลย ก็ วันนี้ลงมาอย่างที่บอกนะครับ มาในช่วงที่แบบ น่านฝนติดต่อกันหลายวันจริง เมื่อกี้ขี่ผ่านช่วงริมน้ำน่านนี่ก็ น้ำเต็ม เลยฮะ น้ำแบบขึ้นมาเยอะเลยอะ แล้วก็ตรงไหนที่เป็นที่ลุ่มที่นาเนี่ย น้ำก็จะแบบ ท่วมปริ่มๆ ก็จะมีข้าวซอยคุณยายด้วย ไปลองข้าวซอยคุณยายดีกว่า ข้าวซอยคุณยาย ข้างวัดมิ่งเมือง นี่นะ เปิดก่อน เปิด นี่อยู่ที่ร้านข้าวซอยคุณยาย ข้างวัดมิ่งเมือง เข้มข้น ลองน้ำเงี้ยวดูบ้าง ดีอยู่นะ
ไม่เปรี้ยวมาก ร้านนี้เขามี มาม่าน้ำเงี้ยวด้วย เลยลองสั่งดู ว่าเฮ้ยมาม่ากับน้ำเงี้ยวนี่มันจะเป็นยังไงวะ นี่นะครับ เส้นมาม่าอีก โอ้ แต่ผมว่านี่มันเส้นไวๆ จริงๆ อยากให้น้ำเงี้ยวมัน เข้มข้นกว่านี้ เพราะว่า เส้นมาม่าเนี่ย เวลามันไปอยู่กับอะไรเนี่ยมันค่อนข้างจะดูดรสชาติเข้าไปเยอะนะ คือร้านนี้มีเมนู น่าลองอยู่หลายอย่างนะ พวกของพื้นเมืองก็มีครับ พวกแบบ ลาบหมูแกงฮังเลอะไรอย่างเงี้ย ยำขนุน เครื่องเคียงเขาก็จะมี นี่ ผักกาดดอง มะนาว หอมแดง ถั่วงอกจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แต่ มะนาวผักกาดดองหอมแดงนี่ยืนพื้นเลยฮะ ลำอยู่
ตอนนี้เรากำลังออกจากตัวเมืองน่านมุ่งไปทางอำเภอปัวนะฮะแวะเติมน้ำมันที่ปตท.ตรงปัวกันก่อนนะครับ เขากล่าวว่าลงมาจากสกาดนี่ก็จะวกขึ้นไปทางภูคาไปถนนเลข3ซะหน่อยหนึ่ง วิ่งอยู่ ในเมฆในหมอกแล้วครับ ฝนก็ตก แต่อากาศมันก็ดีมากอ่ะ เนี่ยขาวไปหมดเลยฮะ ไม่ขาวฝนนะ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอปัวนะครับ เมื่อกี้ผม แวะเติมน้ำมันเต็มถังไปแล้ว ก็ตอนนี้กำลังจะ หาทางเข้าที่จะขึ้นไป สกาดนะครับ ดอยสกาด เห็นว่าเข้าทางอบต.สถาน ไปอีกมั้ง ไหนว่า ทางเข้าจะอยู่ขวามือนะครับ
อีก 500 เมตรเลี้ยวขวา
อ๋อ 500 เมตรเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
ขึ้นไปอีก10กว่าโลครับ 15 โล มีป้ายบอกอยู่นะ นี่ครับอบต.สกาด
ขับต่อไปอีก3 กิโลเมตร
นี่ก็วันนี้ผมก็สดมาเลยนะฮะ ไม่ได้จองมานะ กะว่าวันธรรมดากลางสัปดาห์แบบนี้ <laughs> ก็น่าจะ มีอยู่มั้ง ลองดูครับ แต่ว่าวันนี้ขี่มาเนี่ย ถึงจะพลาดไปหลายๆอย่างนะฮะ ทั้ง คาเฟ่ที่เล็งไว้แล้วไม่ได้ไปทั้งสองที่เนี่ย แต่ถนนกับบรรยากาศของฤดูฝน โอ้โห บอกเลยว่าวันนี้นี่ มันได้ recharge ครับ recharge แบบเปียกๆเลยแหละ นี่ผมไม่รู้รายละเอียดเลยนะ ว่าที่พักเขาคิดยังไงคืนเท่าไหร่ ไปมั่วหน้างานอย่างเดียว แต่ว่าเล็งไว้ที่ ลุงหมานโฮมสเตย์ดอยสกาดครับ
เราจะบอกยังไงดี อากาศที่นี่เซอร์ไพรส์มากๆครับ แล้วก็โดยเฉพาะวันนี้เราได้อากาศที่เซอร์ไพรส์เลยแหละ กับที่นี่ครับ ลุงหมานโฮมสเตย์ at ดอยสกาด เดี๋ยวเรา insert ภาพไปดูครับว่าวันนี้เราได้วิวที่พักยังไง นี่ฮะ วิวแบบนี้เลย แล้วก็อันนี้เป็นหลังใหญ่นะครับ หลังใหญ่เขาก็จะมี2ห้องนอน แล้วก็มีหลังเล็กที่มีอีก2ห้อง เดี๋ยวผมเป็นเลนส์วายให้ดูดีกว่า โอเค ชี้ดูครับ เดี๋ยวพาไปดูในห้องเลย อ่ะ วันนี้ผมนอนห้องข้างบนตรงนี้นะครับ ห้องข้างล่างก็น่านอนนะ ตอนเลือกห้องนี้2จิต2ใจมากๆ แล้วก็โชคดีที่วันนี้เนี่ย จริงๆอ่ะมีลูกค้าจองไว้แล้วแต่เขา cancel เพราะแล้วก็อย่างที่บอกครับที่นี่เป็นโฮมสเตย์ที่เป็นโฮมสเตย์จริงๆนะ ให้ดูบรรยากาศเลยครับ ที่นี่สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณเกือบๆ 1,000 เมตร ดังนั้นที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ครับ ถ้าถามว่าใช่หมอกไหม ไม่ใช่ฮะ <laughs> อันนี้คือเมฆครับ เราอยู่ในเมฆแบบนี้เลย แล้วก็ราคาที่พักที่นี่นะ เนื่องจากว่าเขาเป็นโฮมสเตย์จริงๆ แล้วก็รวมอาหารเย็นที่เป็นขันโตก แล้วก็อาหารเช้าเป็นข้าวต้มเป็นกาแฟอะไรพวกนี้ไว้แล้วนะครับ โฮมสเตย์พวกนี้ผมบอกเลยนะ ราคาเนี่ย มันจะค่อนข้างประมาณหนึ่งสำหรับผมเนี่ยราคาเนี่ยใช้คัดแขกได้ด้วย ใช้คัดลูกค้าได้ด้วยนะครับ แล้วก็ราคานี้สำหรับบรรยากาศแบบนี้ที่เป็นโฮมสเตย์ชาวบ้านจริงบอกว่าสมเหตุสมผล คืนนี้ผมได้ห้องนี้ในราคา 2,000 บาทนะครับ ถ้ามา2คน 2,500 แต่ว่าผมขอต่อเขาหน่อยหนึ่ง น้องเขาก็ลดให้เหลือ 1,800 อาจจะแรงนะ แต่สำหรับผมเนี่ยคุ้มนะ ราคานี้เนี่ย ถ้ามาหลายวันอาจจะต่อได้อีกนะครับ ราคาอย่างเงี้ย บรรยากาศแบบนี้มันน่าอยู่หลายๆวันมากกว่า เป็นไงครับ ตอนแรกฟังราคาก็ฮะ 2,000 เลยเหรอ แต่พอลงมาดูห้องผมก็รู้สึกว่า 2,000 เนี่ย ถ้า มันนานๆมาทีนะ ได้วิวอย่างนี้มันก็คุ้มดีเหมือนกันครับ เดี๋ยว พามาดูมุมต่างๆในห้องกันดีกว่า เริ่มจากหน้าห้องนะครับ เปิดประตูเข้ามา ซ้ายมือก็จะเป็นที่นอน นอนได้2คนสบายๆอย่างนี้ครับ มีหน้าต่างเป็นกระจก แล้วก็หน้าต่างบานนั้น ถามว่าอากาศเป็นยังไง มีแต่พัดลมก็พอครับ ไม่มีแอร์นะครับ ไม่ต้องมีแอร์ครับ พัดลมก็ เหลือเฟือแล้วครับ อากาศข้างบนอย่างนี้ นี่คือลมพัดเข้าแบบนี้นะครับ แล้วก็เราได้ระเบียงน้อยๆของเรา เช้าๆมาเอาเก้าอี้มานั่งเล่น คืออากาศแบบนี้เป็นที่พักที่ทำให้เราแบบ ไม่ต้องไปไหนอะครับ อยู่มาแต่ที่พักนี่แหละ นี่นะ มอไซค์เราก็จอดตรงนี้อย่างนี้เลยครับ มองมาวิว น้องบอกว่าถ้า มันไม่มีเมฆแบบนี้ เมฆนะครับ ไม่ใช่หมอก มองลงไปวิวนี้ก็จะเห็นฝั่งหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง ข้างบนตำบลสกาดนี่มีทั้งหมด4หมู่บ้าน แต่ว่าไม่รู้ว่าเราจะได้วิวป่ะนะ เอาวิวห้องเราไปก่อน นี่ก็คุ้มแล้ว นี่นะครับ ที่นั่ง เดี๋ยวนั่งเล่นๆตรงนี้สบายๆ ผมว่าถ้ามา หลายๆคืน ต่อราคาสักหน่อยหนึ่ง นี่น่าจะเป็นโฮมสเตย์อีกที่หนึ่งที่เอาไว้สำหรับพักผ่อน ในอากาศแบบนี้ฤดูฝนแบบนี้ที่คือดีมากๆ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูอาหารเย็นของที่นี่กัน หลังจาก กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ ตอนกินข้าวในคลิปเราจะเห็นว่า เปิดประตูหน้าต่างทุกบานเลยครับ พอฝนมันเริ่มตกอีกรอบหนึ่ง ก็เริ่มปิดประตูก่อนฮะ ตามด้วย ปิดหน้าต่าง ตอนนี้ปิดหมดเลยครับ <laughs> ก็คิดว่าจะต้องเอาเสื้อแขนยาวมาใส่ ถ้าไม่ไหวก็มีเสื้อฮู้ดอีกตัวหนึ่งที่หยิบมาใส่ได้ ถ้าถามว่าไม่มีแอร์เป็นไง ไม่ต้องมีหนาว แค่นี้ก็หนาวแล้วเนี่ย ขนาดผมเป็นคนที่ทนหนาวนะ ยังบอกเลยว่าถ้าจะขึ้นมาบนนี้ก็เผื่อเสื้อผ้ามา ด้วยนะครับ <laughs> อากาศ เย็นไปถึงหนาวเลยครับ นี่หน้าฝนนะ หน้าหนาวนี้น่าจะมีเลขตัวเดียวข้างบนเนี่ย โอ้ เมื่อคืนผมก็ นอนเล่น มือถือ <laughs> แล้วก็ อยากจะหลับไปทั้งอย่างนั้นนะครับ ก็วางมือถือแล้วก็หลับเลยประมาณตั้งแต่สัก3 ทุ่มกว่าๆได้ แล้วก็มาได้บรรยากาศแบบนี้ครับ นอนฟังเสียง นกเสียงไม้เสียงลม ฝนตกพรำๆวนไปวนมาทั้งคืน ผมก็ไม่เคยอยู่บนสวรรค์นะ แต่ถ้าสวรรค์ มันมีอารมณ์แบบเนี้ย มันก็น่าไปอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็เช้านี้กับ อาหารเช้าเซตนี้นะครับ มีข้าวต้ม ใส่เห็ดหอมใส่หมูใส่ผักแครอทอะไรหลายๆอย่าง ดูแล้วก็ต้องส่งเครื่องดีๆเลย แล้วก็ขนมปังเนย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นยำอะไรนะ ให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวก็จะลองกินเพราะน่าจะอร่อยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ น่าจะมีเป็นอันนี้ น่าจะไข่ลวก อันนี้ก็สุดยอดแล้วครับ เมื่อวานอาหารเย็นสำรับนั้น อิ่มจุกมาก ก็ในราคาเนี้ยหลายๆคนอย่างที่ผมบอกครับ คนที่คิดว่าแพง คือเขาอาจจะไม่เหมาะกับที่นี่ หลายๆที่ใช้ราคาเนี้ยเพราะว่าถ้าเรามาอ่านกฎของที่พักเนี่ยเขาก็จะไม่แฮปปี้กับการที่ หลายคนเปลี่ยนที่มาดื่มมาสังเสเฮฮามาสังสรรค์กับเพื่อน ถ้าราคาเนี้ยบางคนเอาราคานี้เอาเงินนี้ไป ซื้อ จุดๆๆๆดีกว่า เขาก็เลยไม่มากัน คนที่จะมา เสพอะไรแบบนี้ก็จะมีรสนิยมอีกแบบหนึ่ง ไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกนะครับ แต่คนที่มาอยู่อย่างเงี้ยก็คืออยากจะมาอยู่เงียบๆ อยากจะมารีชาร์จ อยากจะมาพักผ่อน อยากจะมาอยู่กับ บรรยากาศบนยอดดอยที่ มีความเป็นธรรมชาติ จัดจ้านมากนะครับ ถึงจะเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่ ตำบลนี้ตำบลสกาดนี่700กว่าหลังคาเรือนอยู่กับ4หมู่บ้าน ในยอดดอยที่นี่นะ แต่ผมดูแล้วมัน ไม่แออัด ดูแล้วเป็นวิถีที่ชุมชนอยู่กับธรรมชาติ บริเวณหมู่บ้านไม่มีการแบบถางทำไร่อะไรที่มัน ดูแล้ว มันบั่นทอน ไม่รู้จะพูดยังไง อยากให้มาสัมผัสกันที่ ดอยสกาด
Da primeira vez que eu te vi, menina, meu coração pulou pra boca.
Da primeira vez que eu te vi, menina, meu coração pulou pra boca. Um corpão assim não se vê nem na revista, nem no TikTok ou no Instagram de artista. Um corpo de mestiça, de tanta coisa boa. Te quero dar um beijo na garoa. Da primeira vez que eu te vi, menina, meu coração pulou pra boca. Da primeira vez que eu te vi, menina, meu coração pulou pra boca. Um corpão assim não se vê nem na revista, nem no TikTok ou no Instagram de artista. Um corpo de mestiça com olhos de leoa. Te quero dar um beijo na garoa. Da primeira vez que eu te vi, menina, meu coração pulou pra boca. Da primeira vez.